แต่พอหันกลับมาดูอีกทีก็เห็นว่าทั้งสองคนได้หลับไปแล้ว วันต่อมา ในขณะที่อันเลนกำลังฝึกให้กับทีน่าและเอลี่อยู่ จู่ๆเขาก็ได้ถูกวอเตอร์เรียกพบ ซึ่งที่วอเตอร์เรียกอันเลนมา ก็เพราะว่าเขาต้องการให้อันเลนล้มเลิกความตั้งใจของทีน่าที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนราชวงศ์ อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็อยากจะทราบถึงเหตุผล ว่าทำไมวอเตอร์ถึงไม่อยากให้ทีน่าเข้าเรียนที่โรงเรียนนั้น ทั้งๆที่เธอก็มีความสามารถ หากได้เข้าเรียนที่นั่นก็มีความเป็นไปได้ ที่เธอจะติดอันดับต้นๆของโรงเรียน แต่วอเตอร์ก็บอกทีน่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น บางทีการที่เธอได้เข้าเรียนในโรงเรียนราชวงศ์อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นก็ได้ ฉันไม่ได้สงสัยในความสามารถของนายหรอกนะ ที่สามารถทำให้ทีน่าใช้เวทมนต์ได้ ฉันเองก็ยังตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นอันเลนก็คัดค้านพร้อมกับที่บอก นี่เป็นความต้องการของท่านโรซาที่เป็นแม่ของทีน่าด้วย วอเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยสบอารมณ์ คนนอกอย่างนายจะไปเข้าใจความต้องการของภรรยาฉันได้ยังไงกัน อันเลนก็บอก เจตนานั้นมันมีอยู่ในเอกสารที่ห้องสมุด หนังสือที่เกี่ยวกับเวทมนต์น้ำแข็ง มันนั้นมีตราสัญลักษณ์ประทับอยู่ทุกเล่ม ซึ่งตราสัญลักษณ์นั้นก็คือตราสัญลักษณ์ของท่านโรซา ท่านโรซาคงอยากจะช่วยให้ทีน่าดึงพลังเวทออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ หากวันใดตัวท่านไม่สามารถทำได้แล้ว ท่านโรซาก็คงเชื่อว่าคงจะมีใครสักคนมาทำหน้าที่นั้นแทนท่าน พอพูดจบอันเลนก็ได้ยื่นตำราเวทมนต์เหล่านั้นให้กับวอเตอร์ได้ดู วอเตอร์ที่ได้เห็นตราประทับก็ถึงกับอึ้ง เพราะตราประทับนี้เป็นตราสัญลักษณ์ของโรซาจริงๆ อันเลนก็ได้ขอโทษถึงความเสียมารยาทของตัวเอง แต่เขาก็อยากจะให้วอเตอร์พิจารณาเรื่องนี้ใหม่อีกครั้ง เพราะเขาเองก็ไม่อยากจะทำลายความฝันของทีน่าเหมือนกัน วอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็อนุญาต เพียงแต่เขามีข้อแม้อยู่อีกหนึ่งเรื่อง และหลังจากที่คุยกับวอเตอร์เสร็จ อันเลนก็ได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งกับทีน่าและเอลี่ ซึ่งทั้งสองคนก็จำเป็นที่จะต้องทดสอบครั้งสุดท้าย เพื่อวัดระดับว่าพวกเธอสามารถเข้าไปสอบที่โรงเรียนราชวงศ์ได้แล้วหรือยัง ซึ่งตามปกติแล้ว การทดสอบนี้จะเป็นท่านไดยุคที่จะมาทดสอบด้วยตัวเอง แต่เนื่องด้วยตอนนี้ท่านติดงานหนัก ท่านก็เลยจะให้นักเวทที่มีฝีมือดีมาทดสอบแทน ทีน่ากับเอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวล อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดให้กำลังใจทั้งสอง เพราะเขาเชื่อมั่นว่าทั้งสองคนจะต้องทำได้แน่ ยังไงซะ พวกเธอทั้งสองคนก็เป็นนักเรียนที่ฉันภาคภูมิใจนะรู้ไหม ทั้งสองคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเขินหน้าแดง
なんですから。
先生っていつもちょっとだけ意地悪なのに、こういう時だけ本気で言うんだもの。あの、えっと、その、あ、あれ先生、大好きです。
うん？さあ、早速練習開始ですよ。
はい。